หนักตายแล้วบัดนี้
ผู้เสียสละหรือเปล่า
เป็นโควิดหรือเปล่าฮะ
ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิม
ภาพจำยังชัดเจนเหมือนเดิมทุกอย่าง
เขาทาสีไง
คือช่วงนี้จะอยู่ในช่วงของการบูรณะ แล้วก็เหมือนกับสร้างใหม่อ่ะ
โอเค
โหแดด
อยู่ในร่มนะคะกูจะไม่ยอมเอาตัวเองออกแดด
ถึงเมาเหล้าแล้วแต่เรายัง
เมารัก สุดจะหักห้ามจิตคิดไฉน
แม้
แม้เมาเหล้าเช้าสายก็หายไป
แต่เมาใจนี้ประจำทุกค่ำคืนแต่ ถึงเจ็ดย่าน บ้านมอนแต่ก่อน
เก่า ผู้หญิงกล้ามวยงาม
ชมว่าสวย
ไม่ใช่ ผู้หญิงกล้ามวยงามตามภาษา
ถึงบางพูดพูดดีเป็นสีสัน
มีคนรักรสถ้อยอร่อยจิต แม้
แม้ผู้ชั่วตัวตายทำลายมิตรก็ไม่คิดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน
ชั่ว
ใช่แล้วใช่แล้ว
ยัง
Oh my god
เฮ้ยแดดมา
บ้านของพ่อ
บ้านของพ่อนะครับ ก็จะออกแนวเศรษฐกิจพอเพียง
ทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงนะครับแบ่งพื้นที่หลักๆ30 30 30 แล้วก็
10
10นะฮะ
10รู้สึกว่าน่าจะเป็นที่อยู่อาศัยไหม
10แรกจะเป็นที่อยู่อาศัยครับ30ต่อมาก็เป็นที่ของน้ำขุดบ่อเลี้ยงปลานะครับต่อมาเป็นข้าวนาข้าวอีก30อีก30หนึ่งก็คือพืชเป็นพืชสวนพืชไร่
พืชไร่ไร่ไง
ชิว
พืชสวนนะ มันตันหรือเปล่าเนี่ย
โอเค come back and turn
ไอ้เราโดดแล้วตู้มว่ายน้ำ เรามาดูวิธีการใส่นุ่งโจงกระเบนนะครับ
การมัดหน้านาง
จีบสองจีบ พับสลับไปมา เลื่อนเข้าไป มัดรอบเอว พับลง ก้าวขา สอดไปข้างหลัง เป็นอันเสร็จ
อ้าว
น้องกลัว
แพะ สัตว์พื้นเมืองของอิสลาม แพะ
กระเทียม รากผักชี พริกไทย
ปลาทับทิมทอดกรอบ
ปลาลงไปเจียว
ซ่าซ่า เสียงเจียว
เดิน
ผู้บอกให้มึงเดิน